สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้ อยู่กับผมอีกแล้ว หาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองเนาะนี่ตอนนี้อยู่กับพานเต้ครับ
ใส่หมู
เฮ้ยไม่เกี่ยวกันเลยอันนี้ <laughs> ก็มาดักลี่ไว้ครับ เดี๋ยว
นะ
มาดูผลงานกัน ดักลี่ไว้ นะเดี๋ยวให้ไปดูลี่ก่อนมาทำลี่ไว้ครับ ปากช่องน้ำไหล วันนี้เราก็มายามลี่กันเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูกันโอ้ มันเป็น ช่องคลองครับ แล้วก็มีปากท่อ น้ำมันไหล เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรเปล่า โอ้ย
เดี๋ยว ดีก่อนเมื่อวานตกตึงเนี่ยตั้ม
<laughs> เต้บอกตกงั้นนี่ครับลี่มาทำไว้ครับ เป็นปากช่องน้ำไหล
โอ้ยอะไรตัววะ
ฮะ
อะไรตัววะ
เดี๋ยว
อะไรตัวเลยพี่
ได้ปลาไหลเหรอ
อะไรตัวเลย
โอเคโอเคพานเต้บอกปลาไหลลงครับท่านผู้ชม
โอ้โหเต็มเลยว่ะ
ปลาหมอก็มีปลาหมอไว้ดักกบ
โอ้ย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  เอ้ย
นี่ครับมาทำกันไว้ครับ ถ้าน้ำไม่แรงมากก็พอลุ้นครับท่านผู้ชม ไงเต้
ไม่ลงหมดเลย
อะไรก็
ลงไปไม่หมดเลยดิ
นี่ครับ พานเต้บอก
โอเค
เป็นปากช่องน้ำไหลครับท่านผู้ชม เดี๋ยว พานเต้บอกได้ปลาไหล เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
นี่เห็นตัวอยู่
ฮะ
เห็นตัวอยู่ เนี่ยเห็นอะไรเนี่ยอะไรตัวเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โอ้ โหท่านผู้ชมครับเฮ้ยปลาไหลเลย
เอ้ยปลาไหลเลยตัวพี่
อุ้ยไหลเลย ท่านผู้ชมครับได้หลายเลยครับ
ไปแกะก่อน
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม โอ้โหวันนี้พอได้แกงเลยครับ มันจะไหลย้อนไหมนะ
เหยียบไปเนี่ย
เดี๋ยวเราขอแกะก่อน
เอาละมัดเงินตายครับ
ฮะ มัดเงินตาย
ครับกระตุกผิดเส้นครับ โอ้ยออกได้กระตุกไม่แรง
นี่ครับเราทำไว้นี่ครับปลาช่วงใกล้ๆหนาวมันจะลงมาครับเป็นปากท่อครับ อาเต้บอกว่าได้หลายเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกัน เดี๋ยว
จับทางไว้จับทางไว้ จับทางไว้
คว่ำครับ
เอานะ
โอ้ ท่านผู้ชมครับ ปลาไหล โอ้โห เดี๋ยว
บอกเกี่ยวไปไหนแล้ว
เอา ไม่รู้ ดูแต่ปลาไหลแล้วตอนนี้ได้แกงแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนทิ้งพานเต้เลยครับ ไม่อยู่แล้วครับ เราปลาไหลไปแล้ว โอ้ยหมานแท้หมานแท้วันนี้ นี่ครับ โอ้ ได้หลายตัวอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ขึ้นให้ดุงดังเลยครับ โอ้ มีกบด้วยครับนี่ โอ้ ปลาไหลครับ นี่แหละครับ มาทำไว้ก็ได้อยู่ได้กินครับ นี่ โอ้โห ตัวกำลังเลยครับท่านผู้ชม ตัวเล็กก็เยอะ โอ้ ปลาไหลคลองนี้เยอะครับ นี่ครับ เป็นสภาพหมาย พรานเต้ยังไม่ขึ้นเลย เป็นสภาพหมายครับ เนี่ยครับ มันไหลลงมานี่ครับ <coughs> นี่รูระเบิดตัว พรานเต้ขึ้นมาแล้วครับ
น้ำเต็มตีนเลย
น้ำเต็มตีน เป็นไงมั่งครับ โอ้โห พรานเต้ โชว์ดิ พรานเต้ โอ้โห โอเคครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไผ่สีทองนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
อ้าว มีโกะ